มุมของเยาวชนวันนี้พามาที่วิทยาลัยการอาชีพแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน มาดูผลงานสิ่งประดิษฐ์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ในการแก้ไขปัญหาช่วยเหลือชุมชนค่ะ ผลงานแรกเป็นของกลุ่มนักศึกษาแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ อุปกรณ์ป้องกันเด็กติดรถ ที่น้องๆบอกว่าต่างจากของที่อื่น คือไม่ต้องปรับแต่งระบบใดๆในรถ และใช้ได้กับรถทุกประเภท มีแค่ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็สามารถติดตั้งได้เลย
อุปกรณ์ป้องกันเด็กติดในรถยนต์ครับ หรือว่า Device to prevent living kids in the car ครับ กระบวนการทำงานของมันก็คือเราจะนำตัวมีตัวส่งสัญญาณแล้วก็ตัวรับสัญญาณครับ ก็คือตัวส่งสัญญาณเนี่ยเราทำการฝังไว้ในเบาะที่นั่ง เพื่อที่เอาไปวางไว้บนเบาะรถ แล้วก็มันจะส่งสัญญาณไปยังตัวรับสัญญาณที่เราติดไว้ที่คอนโซลรถครับ แล้วก็มันจะตัวรับสัญญาณเนี่ยมันจะแสดงไฟสถานะ แอล อี ดี เพื่อให้เราได้รู้ว่ามันกำลังมีคนนั่งอยู่ที่แถวที่เท่าไหร่ แถวไหน แล้วก็เวลามีเด็กติดในรถเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเด็กอยู่แถวที่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
นักเรียนเรียนในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ นักเรียนจะต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนในการจัดการเรียนรู้ ที่นักที่มีข่าวนักเรียนติดอยู่ในรถ เราจึงนำองค์ความรู้ในในรายวิชาต่างๆเนี่ยมาประยุกต์แล้วก็ให้นักเรียนนำมาจัดเป็นประดิษฐ์เป็นชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อสังคม
ผลงานชิ้นที่สองเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร อุตสาหกรรมสมัยใหม่ เครื่องให้อาหารไก่อัตโนมัติ ที่สามารถควบคุมปริมาณการให้น้ำ อาหารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์
เครื่องให้อาหารไก่อัตโนมัตินี้นะครับ สามารถให้อาหารเป็นเวลาได้ครับ และสามารถควบคุมปริมาณอาหารที่จะออกมาแต่ละครั้งได้ครับ การให้อาหารไก่แบบแบบหว่านเช้าเย็นเช้าเย็นครับ ผมเลยแบบอยากจะประหยัดเวลาตรงนี้นะครับ เพื่อไปทำอย่างอื่นครับ เราสามารถควบคุมปริมาณอาหารได้ครับ ผมจะวางระบบไว้สองระบบนะครับ ระบบแรกคือระบบน้ำนะครับ ระบบที่สองคือระบบให้อาหาร ระบบให้อาหารนี้นะครับผมในถังอาหารนะครับ ผมจะมีสองระบบครับ ระบบแรกคือการให้อาหารครับ ผมจะใช้ timer ในการตั้งเวลาให้อาหารครับ ส่วนระบบที่สองคือระบบแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ผมจะให้ Proximity Switch นะครับ ในการตรวจปริมาณครับ เมื่ออาหารหมดนะครับ Proximity Switch จะส่งสัญญาณไปยัง Node เอ็ม ซี ยู นะครับ เพื่อแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ว่าอาหารหมดแล้วครับ แล้วเราก็ต้องมาเติมปริมาณอาหารครับ
ในส่วนของเครื่องให้อาหารไก่ตัวนี้สามารถที่จะควบคุมเรื่องของเวลาเรื่องของน้ำเรื่องของอันนี้ก็สามารถที่จะโดยที่เจ้าของเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่เป็นอาทิตย์เลยก็ได้ คืออาจจะติดภารกิจอะไรเงี้ยครับไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะให้เครื่องตัวเนี้ยเป็นผู้ที่ให้อาหารไก่แทนได้ ทีนี้ในส่วนของการต่อยอดเนี่ยปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีที่จะมาควบคุมเยอะมากมาย และจริงๆแล้วในเครื่องตัวนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ไก่อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นกระต่ายเอ่ยสุนัขเอ่ยอย่างเงี้ยได้ครับ เพราะว่าการให้อาหารตรงนี้สามารถที่จะให้อาหารเม็ดก็ได้หรืออาหารชนิดผงก็ได้ครับ
สำหรับสิ่งประดิษฐ์สุดท้ายเป็นนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีอาหารน้ำพริกกล้วยถั่วแดงและงาที่นำผลผลิตที่ล้นตลาดอย่างกล้วยถั่วแดงงามาเพิ่มมูลค่าแปรรูปผลิตภัณฑ์ใหม่สร้างรายได้ให้กับชุมชนที่สำคัญไม่ผสมวัตถุกันเสียสามารถเก็บรักษาได้นานถึงหนึ่งเดือน
มีกล้วย ถั่วแดง และงา ซึ่งเป็นพืชผลทางการเกษตรที่นิยมปลูกมาก ประกอบกับปัจจุบันภาวะเศรษฐกิจซบเซา เลยทำให้เกษตรกรขาดทุนจากการจำหน่ายกล้วย ถั่วแดง และงาค่ะ กลุ่มของหนูจึงได้คิดค้นและแก้ปัญหา เพื่ออยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับถั่วแดง กล้วย และงา
เราได้นำผลิตภัณฑ์นะคะได้ไปขายตามท้องตลาดและองค์กรต่างๆนะคะ ได้ผลตอบรับออกมาดีค่ะ ในอนาคตนะคะ เราจะนำสูตรไปเผยแพร่ให้กับชุมชนค่ะ และจะได้ทำให้ในชุมชนมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ในอนาคตนะคะ เราสามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามฤดูกาล มาผลิต เพื่อที่จะต่อยอดหรือ ทำออกมาขายตามท้องตลาดได้ค่ะ เช่น ฟักทองค่ะ เราสามารถนำมาทำ น้ำพริก หรือขนมต่างๆได้ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะเราก็ส่งสิ่งประดิษฐ์น้ำพริกกล้วยถั่วแดงและงานะคะเข้าประกวดในระดับอสจนะคะซึ่งเราได้รับ รางวัลชนะเลิศนะคะซึ่งจะไปแข่งขันต่อในระดับภาคนะคะ
ทางวิทยาลัยเราก็ได้ส่งเสริมให้กับนักเรียนนักศึกษานั้นได้คิด โครงงานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่นะเพื่อที่จะเข้าแข่งขันในระดับอาชีวศึกษาจังหวัด นะครับ ซึ่งก็มีทั้งหมดอยู่หกประเภท นะครับ ก็ในส่วนของ วิทยาลัยการอาชีพแม่สะเรียงของเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมาสามประเภทนะครับ ในส่วน นี้ก็จะเป็นตัวแทนของอาชีวศึกษาจังหวัด ไปแข่งขันระดับอาชีวศึกษาภาคที่จังหวัดแพร่ นะครับ
ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์อาชีวศึกษาทุกระดับชั้น ซึ่งจะเป็นการยกระดับผู้เรียนอาชีวศึกษาให้สามารถมีสมรรถนะที่จำเป็นมีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมไปประดิษฐ์คิดค้นสร้างผลงานให้ได้มาตรฐานมีประสิทธิภาพสามารถนำไปใช้งานได้จริงในชุมชนสังคมภายใต้โครงการการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ทั้งหมดนี้ก็คือสามชิ้นงานของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพ Maesariang จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งจะสามารถนำไปต่อยอดช่วยแก้ปัญหาในสังคมได้อีกระดับหนึ่งค่ะ